เป็นค่ายของคณะครับผมก็เขาให้พักในหอใน
อืม
ทั้งหมดสามคืนผมจำได้เลย ของผมก็นะผมเป็นคนห้อยพระอยู่แล้วล่ะ
อ่าฮะ
ก็ รู้สึกแปลกๆเปิดกล่องไปก่อนไปค่ายผมหยิบผมหยิบนี่สมเด็จแหวกม่านสิบสามพิมพ์
อ่าสิบสามพิมพ์
ใช่ครับหยิบไป
นี่นี่นี่
พอไปถึงปุ๊บห้องนอนมันแปลกๆแบบเหมือนกับมีเสียงคนขูดช่องแอร์ตลอดเวลาเลย
อืม เสียงแบบคือเล็บขูดอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับผม ผมได้ยินเสียงเหมือนกับ คนคาน แบบพื้นพื้นที่เป็นพื้นกระเบื้อง
อ่า
แล้วมันเป็นเปียกน้ำ
อ่า
คนคานแปะแปะแปะไป
อ่า
ผมกำแน่นเลยแล้วแบบ ผมพูดช่วยผมด้วยผมผมคือสุดท้ายแล้วผมขออีกคืนนึง
อืม
หัวเตียงผมก็ปักปักปักละผมก็ โอเคผมรวบรวมความกล้าทั้งหมดกำพระเดินไปวิ่งพรวด
สวัสดีครับ
เลยครับ
อ่าวันนี้ก็ อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะ ก็สำหรับช่องตู่มหาเวท FC นะครับ ก็จะมีพี่ๆน้องๆนะ นักสะสมมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์นะ แล้วก็การสะสมพระเครื่องให้ถูกวิธีนะครับ อย่างวันนี้ก็มีอีกท่านหนึ่งนะ เรียกได้ว่าเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานผมนี่แหละ แต่ผมอยากให้น้องคนนี้มาเล่าประสบการณ์ แล้วก็ประสบการณ์เกี่ยวกับการสะสมพระเครื่องนะครับ เพราะว่าน้องเขาอายุยังน้อยนะอายุยังน้อยถือว่าเป็นวัยรุ่นสมัยใหม่เลยนะ ที่น้อยคนที่จะมาสะสมพระเครื่องอะนะส่วนใหญ่ก็จะไปเล่นเกมมั่งนี่อะไรก็ตามภาษาวัยรุ่นนะแต่น้องคนนี้สนใจเรื่องพระเครื่องนะครับ เดี๋ยวไปทำความรู้จักกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมก็ชื่อบีมนะครับผมหรือว่าที่พี่ๆรู้จักกันในชื่อบีม เค อาร์ นะครับ
อ่าทีเนี้ย น้องบีมอายุเท่าไหร่ครับ
ก็เดือนหน้าผมก็สิบเก้าแล้วครับผม
โอ้โหยังไม่ยี่สิบเลยนะแล้วเริ่มเริ่มเริ่มสนใจ พระเครื่องเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ประมาณสองปีที่แล้วครับผมเป็น ป้าเช่าให้เป็นวันเกิดของขวัญวันเกิดครับองค์แรก
โอ้ก็ตั้งแต่ยังไม่สิบเจ็ดเลยนะ
ใช่ครับผม
ก็ส่วนส่วนตัวก็รู้จักกับพ่อน้องบีมแล้วนะครับก็เห็นน้องบีมเล่นมาก็ ค่อนข้างจะเล่นพระ ง่ายๆเลยเจอพระพ่อนี่คือพระพ่อนี่แท้อยู่แล้ว ได้ส่องทุกวันก็เกิดความชื่นชอบนะ
ใช่ครับ
ได้องค์ไหนมาเป็นองค์แรกครับ
ก็จะเป็นเหรียญเสมาหนึ่งเจ็ดครับเนื้อทองแดงลายเสือ
เรียนเสมาอืมอืม
เดี๋ยวอินเสิร์ตรูปให้ดู
ครับอืม
ครับ
นะสรุปว่า เหรียญนี้คือเหรียญแรกที่ได้มาองค์แรกเลยนะครับอ่ะ อยากจะบอกอะไรกับเจ้าของใหม่ครับน้องบีมประกาศหานิดนึง
ก็ผมก็ขออนุญาตนะครับผมก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับก็ถ้าใครเห็นหรือว่าใครท่านใดเป็นเจ้าของเหรียญหนึ่งเจ็ดเหรียญนี้นะครับผมก็ฝากนะครับผมรับเช่าคืนนะครับผมเพราะว่าผมอยากได้เหรียญแรกในชีวิตผมกลับมานะครับก็เดี๋ยวผมยินดีบวกกำไรให้ครับผม
ครับ อืม <laughs> พลาดขายไปพลาด
ใช่ครับ
พอขายไปปุ๊บคิดถึงเลย
คิดถึงมาก
อืมอ่ะใครเจอก็เปิดราคาน้องบีมมานะครับใครไม่มั่นใจว่าใช่เหรียญเขาไหมก็ลอง inbox ถามในเพจได้นะครับ อ่ายังไงก็ใครเป็นเจ้าของก็นะน้องเขาอยากได้คืนนะครับยังไงก็ติดต่อมานะครับ แล้ว อยากถามน้องมิวว่าชอบที่สุดเลย กับพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะเนี่ย รุ่นไหน
จริงๆผมชอบอยู่สองรุ่นนะก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกกับสิบสามพิมพ์
อืม
ครับผม
อ๋อเหรียญรุ่นแรกกับสิบสามพิมพ์
ใช่ครับ
อืมจะเป็นพิมพ์ที่ชอบเป็นพิเศษเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อืมอันนี้ก็นวะนวะกระไหลทองนะครับ อ่ะแล้วอยากรู้ว่าถ้าเป็นวัยรุ่นคนอื่นนี่ บางคนนี่ไปเล่นสเก็ตบอร์ดบางคนไปเกมบางคนไปเดิน สยามพารากอนอ้าวทำไมน้องบีมถึง มาชื่นชอบอ่ะเรื่องราวแบบขอแบบเออมันเป็นอย่างนี้นะเพราะว่าอยากเหมือนว่าถ่ายทอดว่าวัยรุ่นสมัยนี้ก็มีนะที่สะสมพระเครื่องเนี่ยเพราะว่าพระเครื่องมันเป็นของ สะสมมาตั้งแต่สมัยโอ้โหรุ่นปู่ปู่ทวดคือเล่นกันมานมนานเป็นร้อยปีแล้วนะพระเครื่องนะอยากอยาก อยากให้น้องบีมเล่านิดนึง
อ๋อได้ครับผมก็
อ่า
ก็ก่อนอื่นผมขอพูดเลยนะครับว่าเมื่อก่อนผมเป็นคนที่
ครับ
เรียกได้ว่าไม่ไม่เลื่อมใสเลยใน
อืมอืม
ศาสนาแล้วก็
อืม
มองว่าเรื่องการสะสมพระเครื่องพระเครื่องเป็นเรื่องงมงาย
ก็คือเด็กสมัยใหม่อ่ะคนสมัยใหม่อ่า
ใช่ครับผม ใช่ครับจนพอป้าจากที่ผมเคยพูดไปว่าป้าเช่าให้ผมหนึ่งเจ็ดองค์แรกครับผมก็
ครับ
ผมก็รับมาไว้เฉยๆตอนนั้นยังไม่ได้เกิดความเลื่อมใสอะไรจนผมได้ไปไหว้หลวงปู่ที่วัดป้าพาไปวันนั้นวันแรกจำได้เลย
อืม ครับ อืม
ก็ เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไม วัดมันร่มรื่น
อืม
น่าอยู่แล้วก็แบบ
สงบ
ใช่ครับผมแบบลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากแล้วก็
อืม
ก็เลยเอ้ยลอง ดูซิมีพี่ๆเนี่ยลองพูดคุยดู
อืม
ว่าเจ้าตรงศาลาตอนสมัยที่ยังไม่ยังไม่ถูกรื้อนะฮะ
อืม
ก็ได้ลองพูดคุยดูโอ้โหพี่ๆในวงการก็เป็นใช่ครับผมน่ารักพูดง่ายใจดีนะครับก็ทำให้ผมแบบเอ๊ก็
น่ารัก ครับ
น่าสนใจอยู่นะ ก็ก็เลยลองเข้ามา
อืม
ได้ก็ลองศึกษาครับผมก็
อ่าฮะ
หลังจากนั้นผมก็ขายองค์พระองค์แรกของผมไปก็
อืม
ผมก็เห็นว่าเอ๊ะมันทำกำไรได้ทำเงินได้
อ่ามันมันเห็นช่องทางอ่ะอืม
ใช่ครับผม เราก็เลยไปขอหลวงปู่ว่าเราอยากจะได้องค์ที่สอง
ครับ อืม
เราก็เลย อยากได้องค์ที่สองเสร็จปุ๊บพอกลับบ้านมาไม่ถึงอาทิตย์ องค์ที่สองมาแล้ว
มาเลยปาให้มาอีกองค์หนึ่ง
ใช่ กง
กงเลยรอบนี้กงเลยโอ้อันนี้เป็น
อันนี้อากงให้ใช่ครับผม มหาเสน่ห์
ปิดตามหาเสน่ห์ปิดตารุ่นแรกเลย
ใช่ครับ ใช่
สภาพสวยด้วย
ครับ
อ่ะแล้วองค์เนี้ยห้อยแล้วมีปาฏิหาริย์อะไรไหม
องค์นี้เหรอครับองค์นี้ผมเคยขอเรื่องเรียนเพราะผม
หึ
เป็นช่วงที่ผมกลับมาจากต่างประเทศแล้ว พยายามจะสอบเทียบให้ทันเพื่อนๆ
อื
แต่แบบเหมือนกับว่าประสบอุปสรรคนิดหน่อยนะครับก็ขาดหนึ่งคะแนนผมสอบไปประมาณเจ็ดครั้งผมเลยเข้าวัดไปขอหลวงปู่
ม อ่าฮะ อ่า อืม
ห้อยองค์นี้ประจำติดตัวก็เลยไปสอบครั้งที่แปด
แปด
ผมจำได้เลยว่าเข้าไปเนี่ยเจ็ดครั้งผมสมองตันเลยครั้งที่แปดผมเข้าไปเขียนปื๊ดออกมาทำได้ไงวะ
อืม อืมงงตัวเองเลย
งงมาก พอผมสอบออกมาโอ้โหเรียนจบแล้วเข้ามหาลัยได้แบบผมภูมิใจมากก็แบบเป็นเป็นอีกหนึ่งปาฏิหาริย์นะครับ
อืม อืม เอาแล้วเนี่ยมีพระ <coughs> ส่องส่องส่องเนี่ยป้ามีพระแยะส่องส่องส่องนี่เรียนรู้ยังไงถึงได้พอเป็นทุกวันนี้เป็นนะเห็นเป็นอาเห็นดูเป็นอยู่
อ๋อก็จะก่อนอื่นเลยจะขาดไปไม่ได้ก็คืออาจารย์ผม
อ๋อ
ครับขาดไม่ได้เลยจริงๆก็ก็ไปอาศัยเกาะตู้ก็แบบหาความรู้กับอาจารย์นั่งแล้วก็
ครับ อืมจริงๆจริงๆวัยรุ่นสมัยนี้นะครับถ้าอยากศึกษาจริงๆเนี่ยมาแบบน้องบีมอะต้องมาลุยสนามนะมาทำความรู้จักรุ่นพี่ๆลุงลุงอาอานะว่าเขาเล่นพระกันยังไงมีหลายร้านที่ให้ให้ความแนะนำเป็นอย่างดีนะครับไม่จำเป็นต้องร้านผมมีหลายท่านนะพี่ใจดีหลายท่านนะในวงการก็เลยมาบ่อยเลยพันทิป
ใช่ ใช่ ใช่ครับว่างเป็นมาว่างเป็นมา
อืม ก็เหมือนกับว่าซึมซับอะนะสองปีเห็นทุกวันสองทุกวัน
ใช่ครับก็ ก็กลายเป็นพันทิปก็เป็นที่เที่ยวสำหรับผมไปเลย
เหมือนโรงเรียน
ใช่ครับผม
เหมือนโรงเรียนเลยใช่สนุกด้วยได้ตังค์ด้วยอืม
สนุกด้วยเลยแบบโอ้โหเหมือนได้มาเที่ยวด้วย ใช่ครับ
แล้วเห็นอาได้ข่าวว่ามีปาฏิหาริย์แบบว่าต้องบอกว่าเป็นบารมีหลวงปู่เลยนะ
ใช่ครับผม
นะเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับด้วย
ใช่ครับผมก็
นะเล่าให้ฟังนิดนึง
ตอนนั้นเป็นค่ายผมติดมหาลัยแล้วผมได้มหาลัยชื่อดัง
อืม อ่าฮะ
ผมขอไม่เอ่ยชื่อนะฮะ
อ่าฮะ
ก็เป็นค่ายของคณะครับผมก็เขาให้พักในหอใน
อืม
ทั้งหมดสามคืนผมจำได้เลยผมก็นะผมเป็นคนห้อยพระอยู่แล้วล่ะก็รู้สึกแปลกๆเปิดกล่องไปก่อนไปค่ายผมหยิบผมหยิบนี่สมเด็จแหวกม่านสิบสามพิมพ์
อ่าฮะ อ่าสิบสามพิมพ์
ใช่ครับหยิบไปพอไปถึงปุ๊บห้องนอนมันแปลกๆแบบเหมือนกับมีเสียงคนขูดช่องแอร์ตลอดเวลาเลย
นี่นี่นี่ อืม เสียงแบบคือเล็บขูดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับผมจนแบบตอนตกดึกเพื่อนผมก็หลับกันหมดแล้วผมก็ได้ยินเสียงเหมือนกับสายฉีดชำระอะครับในห้องน้ำมันสะบัดปรากฏสายมันแตกเองผมว่าเอาแล้วไง
อ่า อืม ตอนแรกก็
คืนแรกไม่เท่าไหร่ไม่กลัวพอคืนสองปุ๊บ ผมจะนอนผมนอนไม่หลับ
อืม
นี่ผมเงยหน้าขึ้นไปยืนอยู่บนขอบเตียงครับเป็นเงาดำๆยืนอยู่บนขอบเตียงผม
อืม
ผมกำพระแน่นเลยผมใส่พระนอนผมจำได้ โทรหารุ่นพี่พี่พี่ช่วยผมด้วย
อ่า
พี่เอาพังห้องเขามาช่วย ออกไปเลยไปนอนกับพี่เขา
โอ้โห
คืนที่สองผมก็นอนกับรุ่นพี่แต่พอคืนที่สามอ่ะเขาบอกว่าเออเองกลับไปนอนห้องนะเพราะว่าถ้าพี่ให้เองนอนด้วยเดี๋ยวพี่โดนอาจารย์ว่า
อืม อ่า
ผมว่าโหพี่ผมนอนนอนด้วยนะเขาก็ไม่ยอมผมก็อ่ะจำเป็น
ก็สรุปคืนสุดท้ายก็ต้องกลับมานอน
ใช่พอคืนสุดท้ายเนี่ย เพื่อนผมก็ถามเพื่อนก่อนเฮ้ยพวกเองโดนปะวะ
อ่า
โดนอะไรไม่มีไม่มีส่วนไอ้คนนอนตรงกลาง
อืม
เพราะมันก็มองหน้าผมแล้วก็ยิ้มยิ้ม ผมก็โอเค ไม่พูดก็ได้ พอปิดไฟนอนปุ๊บ ผมฟังเพลงผมเสียบ AirPods สองข้างเลย
อืม
ผมก็เปิดเพลงดังมาก AirPods ผมดับ แบตหมด
อ่า แบตหมด
แล้วคือปลั๊กแบบมันมีแค่ปลายเท้าผมก็เลยต้องแบบ โอเคไม่ฟังก็ได้เปิดลำโพงเปิดลำโพงแทนแบบโอเคเปิดให้มันคอคอไปเปิดดังไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนหลับ
อ่า
เสร็จแล้วเนี่ย ผมได้ยินเสียงเหมือนกับ คนคาน แบบพื้นพื้นที่เป็นพื้นกระเบื้อง
อ่า
แล้วมันเป็นเปียกน้ำ
อ่า
คนคานแปะแปะแปะไปผมก็
อ่า
จะเอาอีกเหรอ จะเอาอีกเหรอคือแบบ คือคืนที่แล้วสงสัยแบบ สงสัยเขาไม่สะใจ
อืม
จะเอาอีกผมว่าโอเค มันหนีไม่ได้แล้วนะก็ ทำเหมือนเดิมกำหลวงปู่
อืม
กำแน่นเลยแบบผมรู้เลยว่าแบบ ผมผมกะกะไว้แล้วว่าผมต้องโดนผมห้อยสององค์เลยวันนั้นแหวกม่านกับมหาเสน่ห์ผมกำแน่นเลยแล้วแบบ
อืม
หลวงปู่ช่วยผมด้วยผมผมคือสุดท้ายแล้วผมขออีกคืนนึง
อืม
แล้วก็เสียงเสียงเดินเสียงคานมันก็หายไป
ก็คือได้มาแค่รอบๆตัวเราแต่มาทำอะไรเราไม่ได้
ใช่ทำอะไรไม่ได้
อืม
แต่สุดท้ายผมก็ ได้ยินเสียงขูดแอร์เสียงขูดแอร์มันไม่หาย
คือคือไอเสียงเล็บขูด
ใช่
ในช่องแอร์นี่คือมีตลอดเวลา
ไม่หาย มีตลอดเวลาแล้วก็แบบ
อืม
หัวเตียงผมก็ปักปักปักละผมก็ โอเคผมรวบรวมความกล้าทั้งหมดกำพระเดินไปวิ่งพรวดออกไปแล้วก็วิ่งวิ่งไปหน้าหอเลย
อ่า
ไม่อยู่แล้ว
โอ้โห
อยู่ไม่ได้
อย่างกับผีช่องแอร์ยุคเก้าสิบนะที่ดังๆเนี่ยสุดเลยอะเรื่องเนี้ยอืม
ใช่ครับเรื่องนี้คนในคณะผมจะรู้ดีเพราะว่ามีผมโดน
อืม
หนักสุด
อืม
ครับ
ถ้านึกถ้าไม่มีหลวงปู่นี่
อ๋อผมผมว่าผมแย่เลยตอนนั้น
ช็อกไปแล้วนะ
ใช่ครับ
ติเดี๋ยวเรามาดูพระเครื่องของ น้องบีมกันนะครับรู้สึกว่า ถืออยู่นี่มีแต่รุ่นยอดนิยมนะมีไปถึง พวกตะกรุดทองคำแล้วก็ เนื้อทองคำด้วยนะครับ อ่า อ่ะเดี๋ยวก่อนจะมาชมพระกันอยากให้ น้องบีมฝาก เอาเป็นว่าฝากเพื่อนๆวัยรุ่นยุคใหม่ที่เห็นน้องบีมแล้วรู้สึก
ครับ
อยากอยากเข้ามาเริ่มสะสมศึกษาเนี่ยแนะนำแนวทางนิดนึง
ก็สำหรับผมนะครับก็
ครับ
แนวทางในการเช่าพระอันดับแรกเลยเราต้องเชื่อในสายตาของเราเอง
อืม
นะฮะเราอย่าไปเชื่อบัตรอย่าไปเชื่อ คำใครเราเชื่อมั่นใน สายตาของเราเชื่อมั่นในประสบการณ์ของเรา นะครับก็ค่อยๆศึกษาแล้วก็
อืม
ดูพระดีๆใช่ครับผม
ก็คือศึกษาให้มั่นใจ นะให้มั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นในความสามารถตัวเองที่เราศึกษามา
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลานะอย่างน้องบีมสองปีแล้วก็รู้สึกว่า แข็งพอสมควรแล้วนะซื้อขายเองได้นะครับก็ต้องทุกอย่างอ่ะอยู่ที่ศึกษาและสะสม
ครับใช่ครับ
นะถ้าไปถึงสะสมแล้วค่อยมาศึกษานี่คุณเจ็บหนักแน่นอน
ใช่ครับ
นะยังไงก็ขอบคุณน้องบีมนะครับที่มาพูดคุยนะเกี่ยวกับเรื่องการสะสมพระเครื่องแล้วก็ปาฏิหาริย์หลวงปู่นะครับและเดี๋ยวท้ายคลิปเรามาชมพระน้องบีมกันชัดๆนะครับยังไงวันนี้ก็ ขอตัวก่อนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตู่มหาเวทด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามน้องบีมด้วย
ครับ
น้องบีมมีเพจไหมฝากได้เลยนะ
มีเพจครับผมเป็นเพจพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะ บี เค อาร์ ครับผม
บีม เค อาร์ by บีม เค อาร์
ใช่ครับ
เค อาร์อ่า
ครับผม นี่เลย
นี่เลยนะครับอ่ะยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับยังไงก็ขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ